มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสองตัวมามา กราบสวัสดีค่ะพี่น้องปอปายสุภูทุกคนค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกันเส้นเก่าเส้นเดิมนะพี่น้องกับช่องเดอะสแต็กค่ะมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นค่ะพี่น้องมาหาปลาหาอยากหากินคือเก่าพี่น้องหาปลาปิ้งแลงค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมา
เอาพ่อตาล
หาปลา ตักอีต่องพี่น้องตักอีต่องคือเก่า
ลองมาบ่นะ ตาลอง
ค่ะพี่น้องนี่บรรยากาศน้ำ
พอดี
ก็ขึ้นหลายพี่น้องฝนตกฝนตกแห้งฝนตกตลอดมื้อ อันนี้ก็มาหัวแต่มาฮอดบ้านพี่น้องก็มา เล่นมาหาปลาออกมาทางนอกเพราะว่ามันก็บ่ได้มีแดดมีหยังสิพี่น้องบรรยากาศก็ดีฝน ก็หัวแต่เช้าตกพี่น้องหัวแต่เช้าตกเช้าลิ้นวันนึงน่ะ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วพี่น้อง
คนเก่าคนเดิม
คนเก่าคนเดิมที่เก่าที่เดิมพี่น้องค่ะ
เรามาจะได้หลานเด้
พี่น้องน้ำพุ่นน่ะ อาจสิเสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็น้องแจ๊บคือเก่าพี่น้องน้องแจ๊บคนเก่าคนเดิม ว้าย ว้าย คลิปวันหนึ่งที่ผ่านไปก็มากหลายพี่น้องทุเรียนเขากับท่านได้เคยกินนอกก็เคยกินมื้อนั่นล่ะ
โอ้หลองมาอยู่
คลิปแรก แซ่บหลายกระทามหาอยู่แต่ว่าอยากกินซูชิหลายกว่าพี่น้องเรามื้อนี้ก็พามาหาปลาคือเก่านั่นล่ะ มาพี่น้องมาเบิ่งกันว่าสิได้น้อยได้หลายจังไดพี่น้องมาเบิ่งว่ามันสิถือกหลายสิพ่อปิ้งพ่อต้มจังไดก็มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง อ่ะขี่เรือพี่น้อง น้ำมันไหลแห้งเลยค่ะ
รับต้นกันเหลืองไว้เด้อ
เดี๋ยวสิ จับต้นเลี้ยงๆสัน
อ๋อ อยู่ไว้
ดีตา
อย่าอยู่ออกทะละอย่าอยู่หัวเลี้ยวออกอย่าไว้
จับไว้จับไว้ พี่น้องอันนี้เขากระเทียบทาแล้วเนาะเดี๋ยวเขาสิมา ตักให้เบิ่งตักอีต่องคือเก่าพี่น้อง
เอาเสียก อยู่หัวเรือน่ะมัด เดี๋ยวออกเลย
พี่น้องบาทแรกแห้งมันค่ะพี่น้องเบิ่งดูเป็นแต่มีป่าบ่นี่ว้าวมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้จิบ่เปียกดิ
เอ
ก็นั่งใกล้แท้
ออีหลี
อ๋ออีหลาเปียก็แต่อีหลาเปียกว่ะ
เต็มเต ม ห่วย
ว้าย
อีหลาเปียกแล้วอีหลา
ปลาบักแปบตัวดิ
เบาเปียกหรือเปล่าอย่างดูนี่
ปลาบักแปบ ปลาบักแปบ
น้ำเบียร์ยับไปอีกตัวลูก
ปลามะแปบ ปลามะแปบตัวเล็ก
มาพี่น้องเขามาเบิ่งกันน้ำกะสิ ไหลแห้งเลยเด้ คุณน่ะน้ำไหล
ปลาบักแปบ อยากเข่น
น้ำแห้ง
เอา ระวังใหม่เด้อวัด
เดี๋ยวรถตะแววต้น คือบ่ถือ
คือเป็นจังซี่ล่ะ
เป็นที่เหลือ
เป็นอีหยังคะบ่รู้ ไอ้ปลาลูปลาอีหลี นั่นที่เสียเบิง
อยู่ไส
มันจะปลานั่นเห็นหัวมันเนาะ
ดีก็ไปเรียน
นั่น
เห็น
ละปลา ปลาอีหยังก็บ่รู้
เจอลอยเล่นบ่ เอากระแจไปอยู่ซื้อหม่องปูล่ะที่ได้
แอบไปอยู่
ห้องปูวัน
ข้างล่างข้างล่าง
ย้ายหมองก็พี่น้อง น้ำมันแบบว่า แห้งแหน่จักหน่อยเฮาย้ายหมองตอนลงไปจักหน่อย แม่นบ่น้อง
ฮะ
ย้ายหมองจักหน่อยบ่
แมน
แม่นจ้า
แมนครับ
มัดนี่ได้อบัด
เอาล่ะพี่น้องโอ้ยน้ำแห้งเลยมื้อนี้ น้ำมาก
ไม่ยิ่งมาหลายแท้
ซักลักเลยอะวัด
ซักลัก
เอาสักขั้นว่าท่าน กำมักกำมัดกำยา กำมัด
อ้าวว้าว
อิหยังอะนะ ตัวใหญ่ก็
ปลา
ร้องเพลงจากบทเพลงดูน้อง
ปลาอิหยัง
ล่องเรือมาหารักสักคนนั่นตัว
หยังล่ะลองบ่เป็น
เอา
เราบ่เคยฟังพร้อม
สักหนึ่งผลงานเพลง สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮว่านะ เย้
เจดู
เจโด
สวัสดีครับ
เอากัน
เดี๋ยวสวัสดี
แป๊บโพ นะ
เอาดีๆก็เป็นยังไง บ่แน่ใจ
โอ้ขึ้นหนาวขึ้นหนาวขึ้นนะ
เอาขึ้นเอาขึ้น
หนาวขึ้นหนาวขึ้น หัวจะได้สองตัว
แต่แจ๊บแป๊บโห
ฮะ
มันยกสะดุ้งเนี่ย มันมาตาก
สองตัว
คือตัวใหญ่
ปลาอีหยังล่ะน้อง
ปลาบักแวบทั้งสองตัวเลย
ฝนก็สิตกก็ได้บัด
เอาไว้กันเดี๋ยวมันตาย ตุ้มเขาก็สิเฮ็ดให้มันตายบ่แม่นติเฮ็ดกินแหม
อ๋อมีแต่ลม
อันอยู่ลึกๆคือเก่าอีกแค่ล่ะ
ตกหาใช่ไหม
บ่อยู่ บ่อยู่จักตัว ได้สองตัวเท่านี้สิ พวกเราอยู่บนเขา เบิ่งทางบุญมันเป็นเขา บ้านทุกห้องก็อยู่ทึ่งเขาคือกัน อีหลีแล้ว อันใหญ่กับเบิ่งกันล่ะ ฝั่งทางหลังใหญ่ โคตรไก่เขา
สมเพาะสกุลนั่นนี่นะ
บ่มีอีหลี ปลา
อ้าว มาอีกแล้วหนึ่งตัว
เหมือนเดิม รวมกันเป็นสามตัว สามตัว
3 ตัว 5 ตัว
<laughs> สามตัว รวมกันเป็นสามตัว อีกตัวหนึ่งมันหลุดลงน้ำมันกระโดดออกตุ้มเลย แก้ว <laughs> แก้วเนาะ แก้วแก้ว เอาออกนี่ ขาวเลย เออ
บอกอีเบียน มายกตัว
อะไรแกะออกหน่อยหนึ่ง
เอามาเริ่มมาเด้เดี๋ยวกัน เดี๋ยวบ้านอื่นเด้เดี๋ยว
แมงอู้ มาเลยวะ อุ้ยปลาโดด
เห็นไหมเต้นน้องๆแงกๆอยู่น่ะ
บุญมันโดดอยู่บุญ
เหมือนเอากลาง
ขนาดเอากลาง แม่งขนาดแป๊บเดียว เออขนาดเท่า ขนาดใดไป
เนาะ กูเลยมาแกล้งนั่น
มิดคักพี่น้องมื้อนี้เงียบ มิดซีรี บรรยากาศกับพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะฟ้าฝน ฝนกำลังมา ลมมาแล้วพี่น้อง โอ้โห
ลงมาแล้ว
ต้องกระตักว่าได้ต้อง
ต้องกระตักว่าได้
ล้มเฮียง
ลมแฮงพี่น้อง
แล้ว ลมแหง
น่าสิได้กลับบ้านเฮา เอาฝนสิตกค้ำหัว
แต่ว่าก็ได้ทำเขา สามตัวทำเขา ได้สามตัวทำเขาเนาะ ได้สามตัว
ฝนฟ้าฝนมาแล้วพี่น้องเฮาอะกลับบ้านตัว ฝนมาแล้วแม่
เอาไม่ขึ้นเรือให้พ่อนะ
ไปเลยอ่ะไม่พายต้องการไม่พายบอ
บ่เอาบ่เอา
ไม่พายไม่เอาไม่พายไม่เอา
เอาทั้งสองเลยป่ะ
เอาทั้งสอง
เข้าบ้านพี่น้องเฮาอะ
หัวแตก
หัวมันแตก อันหัวไม่กินดีไฟแตก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าแล้ว
สองตัวมามา ว้า เปียกมาแล้วครับท่านเปียกมาแล้ว
หัวมันลงแม่
เต็มหัว
โอ้ยอย่าออก ปลาออกไปวิ่ง เห็นเลยโอ้
โอ้
ย
ย
มันอยู่ทางไหนอยู่บ่นั่น
จังไหนจังไหน
ได้สองตัวคือเก่าอีกสองตัว
ได้ปลาอีหยังอีกแล้วน้อง
ปลาบอกแววคือเก่า
พุ่นห้องสวดๆอยู่บนกลางน้ำพุ่น
แม่ เดี๋ยวให้ดูว่าแอบ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ แอนหน่อยดิ
หาพี่น้องตอนนี้กะ ฝนฟ้าอากาศกะบ่ค่อยเป็นใจปานใดพี่น้องฝนกะมาแล้วพี่น้องกะสิพาพี่น้องเข้าบ้านเข้าซอง ปลาก็บ่ติดปานใดเพราะว่าแบบน้ำมันไหลแฮงไปพี่น้องแล้วบัดทีนี้ฝนกะมาลมกะมา
ไปไหม
มันก็ฝนตกเนาะน้ำมันก็มากพี่น้องก็บ่ค่อยถืกปานใดมื้อนี้บ่ค่อยถืกปานใดอันนี้ก็สิพาพี่น้องก็สิกลับบ้านแล้วเนาะ ที่เหลือกลับไปฟังพี่น้องกลับบ้านแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องออกมาเบิ่งบรรยากาศน้ำขึ้นสูงน้ำมากพี่น้องนี่ล่ะมันก็เป็นจังซี่ล่ะน้ำไหลแห้งขนาดได้พี่น้องนี่
น่ากลัว
นี่ จากแต่ก่อนคลิปแรกๆเข้ามานี่น้ำแห้งน้ำบ่ไหลปานนี้เด้พี่น้องอันนี้น้ำมันมากแบบข้างฝั่งนี่ก็เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศส่ำนี้แหล้วพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้ามื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ